คุณกดแล้วคุณใส่ได้เลยนะครับเอ๊ แดงโชว์เข้าไปทีดี กร สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักรักไรนะครับและวันนี้คุณอยู่ในเกม Kingdom the Blood Pledge ผมต้องบอกเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมาสุ่มกาชานะครับผมเป็นบัตรใบแปลงร่างและสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผมโอ้โหรับรองว่ามันอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Kingdom the Blood Pledge กันก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นอย่างไรพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับเกม Kingdom the Blood Pledge นะครับต้องบอกว่าเป็นเกม MMO RPG ที่ให้เราเนี่ยได้เพลิดเพลินกับการเล่นนะครับดูเป็นระบบ Open ดูคนเยอะมากนะครับผมเพราะว่าเปิดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศนะครับเราจะมีธงชาติของประเทศอื่นได้เลยอย่างเช่นคนนี้มาจากไทยโอ้โหมาจากหลายประเทศเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศแล้วก็นะครับการเล่นของเขาจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะไปฟาร์ม quest นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยอ่านี่เหมือนผม warp มาใช่ไหมครับก็จะมีคนอยู่ใน map นะครับแล้วเราสามารถเปิดหัวแดงใส่กันได้เลยนะครับผมสามารถที่จะคลิกอ้าวเชิญปาร์ตี้ผมมาก็จัดไปเลยละกันอันนี้ก็คือช่วยกันทำ quest นะครับเป็นระบบอ่าปาร์ตี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนในเซิร์ฟเยอะมากๆเลยดูครับมาเยอะแยะเลยเราจะสังเกตได้ว่านี่เลยนะครับตอนนี้ปาร์ตี้เรามีแล้วนะครับแล้ว quest หลักเราสามารถที่จะทำได้จากตรงนี้นะครับเพื่อ up level ตัวละครของเราไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เลยจบแต่ละบทก็จะมีของรางวัลให้นะครับผมอ่า interface โดยรวมใช้งานง่ายนะครับผมภาพสวยนะครับผมดูข้างล่างขวานี่นะครับผมเป็น tab หนึ่งและ tab สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาจอขึ้นมานิดนึงอ่าตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกดคลิกแล้วก็เอา buff ต่างๆเอาอาหงอาหารเข้ามาไว้ในเกมได้เลยนะครับผมอ่านี่ตอนนี้ผมเปิดอันที่สองอยู่เปิดอันที่หนึ่งอย่างนี้นะครับผมนี่ที่เราจะไปเปิดหาวันนี้ก็คือ summon สัตว์เลี้ยงแล้วก็ summon แปลงร่างครับผมซึ่งเกมนี้นะครับสำหรับสไตล์การเล่น MMO เนี่ยหมายความว่าอะไรเราพัฒนาตัวละครของเราไปตั้งแต่กระจิบกระจ้อยนะครับ drop ของบอสมาฟาร์ม drop ของหายากนะครับผมซึ่งเกมนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราต้องรวบรวมพลังนะครับรวบรวมเพื่อนๆกว่าหลายสิบคนนะครับเพื่อที่จะไปล่าบอสนะครับผมไปล่า เอ็ม วี พี เพื่อที่จะ drop item rare ๆเข้ามาในตัวของเรานั่นเองนะครับผมแล้วหลายๆคนเคยเจอปัญหาในการฟาร์มทับที่โอ้ไม่นะฉันรู้สึกว่าพื้นที่ของฉันแม่งไม่เพียงพอสำหรับการฟาร์มหมดปัญหาไปได้เลยเพราะว่านี่คือ hardcore นะครับ MMORPG คุณสามารถที่จะอย่างนี้ได้เลยนะครับปิด auto แล้วคุณเล็งเลยใครไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ของคุณคุณกดแล้วคุณใส่ได้เลยนะครับคุณเข้าไปใส่เขาได้เลยโดยที่เขาก็ นี่เลย stat คุณมานะคุณขี้แบบแปลกแปลกแปลกดูเกรดขี้แปลกแปลกแปลกแล้วคุณสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับในโหมดแปลงร่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใครที่ไม่ได้ดูจอนี่คือเราไล่ที่ได้เลยนะครับเราซัดยับเลยนะครับผมมีแปลงร่างอยู่ก็คือแปลงร่างแรกที่เขาให้มานะครับแปลงเป็นเจ้าตัวนักรบตะบองคูคูลี่นะครับซึ่งความสามารถคือเราจะได้ความเร็วในการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในทางกลับกันนะครับผมในกาชาเนี่ยก็จะมีหลายๆตัวนะครับหลายๆ quest หลายๆกิจกรรมที่เราจะสามารถที่จะ drop ใบแปลงร่างอื่นมาได้นะครับแล้ว stat ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะโคตรโหดเลยครับผมนี่นะครับจะเพิ่มความสามารถให้เราได้แล้วขึ้นอยู่กับสายของเราด้วยนะครับว่าโอ้ยมันใส่ผมมันใส่ผมคืนโอ้ได้ดิเอาไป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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้มันใส่ผมคืนมันใส่ผมคืนมันใส่ผมคืน อี เอ็กซ์ พี ศูนย์หาย ห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่เลยครับความมันและจุดเด่นของเกมนี้ครับเมื่อกี้เขาใส่ผมคืนเลยนะครับระหว่างที่ผมกำลังอธิบายแล้วผมบอกเลยว่าถ้าของเราถึงถึงอ่ะมันโคตรจะมันเลยนะเว้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าได้รีรอนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกระชานก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมหาแปลงร่างก่อนนะครับอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเป็นตายหมายถึงอะไรนี่เลยเขาจะบันทึกไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยได้แตกตอนกี่โมงนะครับผมและโดนใครฆ่าไปนะครับผมซึ่งอันดับในการล่าเนี่ยถ้าคุณฆ่าใครไปเยอะหรือคุณโดนฆ่าเยอะหรืออะไรมันจะส่งผลต่อตัวละครของคุณหมดไม่ว่าจะเป็นการหัวแดงหรืออะไรหรือผลลัพธ์คุณจะได้รับ buff ในการ พี วี พี อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็จะมีสเกลเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่อารมณ์แบบเชิงฉายาเออให้คุณได้ buff นะครับผม สุดยอดอีกตรงเนี้ยค่าเยอะก็ยิ่งมันแต่ก็ยิ่งมีค่าหัวนะครับก็เป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาจัดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาขออนุญาตหาแปลงร่างไปใส่แม่งคืนก่อนเลยนะครับไอตัวเมื่อกี้ผมจำชื่อมันได้เขาบันทึกไว้แล้วนะครับผมมาที่ shop นะครับผมมาที่สินค้านะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะอัญเชิญบัตรแปลงร่างสิบเอ็ดใบไปแบบที่เผลอไปก่อนมาแล้วพี่น้องเปิดจากใบฟรีก่อนเลยละกันเฮ้ยมีเขียวมาด้วยยังไงครับผมโอเค มาสีเขียวทหารคอมมานโดบนล่างบนล่างบนล่างล่างบนล่างบนล่างบนล่างกลางโอ้ยังไม่เห็นสีม่วงเลยอุ้ยเขียวมารัวมากอุ้ยเขียวออกรัวเลยอ่ะอุ้ย rate ถือว่าดีนะครับผมแล้วเราสามารถที่จะเอาการ์ดเนี่ยไปจับคู่นะครับเขาเรียกว่าจับคู่เพิ่ม stat เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่าอาทิเช่นนะครับผมเมื่อกี้นะครับถ้าเราได้มาเนี่ยผมได้มาสามตัวแล้วอันนี้คือนักรบไร้ความเป็นอาชีพ มันคือนักรบอะไรวะนักรบไร้ความเป็นอาชีพคือนักรบมือไม่อาชีพนะครับผมรวบรวมนะครับหน่วยกำปั้นมีอีกสองตัวละครนะครับเราจะได้ stat damage ระยะใกล้บวกอีกสองอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่อย่างที่เช่นตัวนี้นะครับได้ เอช พี สูงสุดหกสิบนะครับผมอ่ เมื่อเราได้แต่ละตัวมาเนี่ยเราก็หาแก๊งมันมาด้วยนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับค่า stat อันนี้เป็นค่า stat ถาวรนะแล้วถ้าแปลงร่างคือชั่วคราวหลังจากเรากดแปลงร่างไปนะครับตอนนี้เราได้มาหกตัวละครนะที่เป็นสีทองโอ้นี่เป็นคนแคระความเร็วในการโจมตีกับบวก เอช พี นะครับผมเดี๋ยวผมกลับไปซับมันแต่ว่าผมว่าสีนี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราจะต้องผสมนะครับวันนี้เราคาดหวังไว้เลยว่าเป็นสีแดงแน่นอนดวงเทพเจ้ากาชาอย่างผมยังไงก็ต้องมานะครับผมเออลืมอธิบายอาชีพของเกมนี้เลยนะครับผมเหมือนเมื่อกี้ผมโดนนักเวทฆ่าเนี่ยส่วนตัวผมเป็น assassin ไงของผมมัน late game ไงเข้าใจปะสายนักฆ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมขออธิบายทีเดียวแล้วเดี๋ยวไล่กาชากันแบบรวดเร็วไปเลยเอาละครับผมและอาชีพที่จะแนะนำก็คือ Warrior หรือนักรบเนี่ยครับตอนนี้ดุเด่นไปด้านการบุกทะลวงแล้วก็แข็งแกร่งทรงพลังในด้านพลังการโจมตีมากเลยนะครับ stat หลักก็คือ เอส ที อาร์ นะครับตัวนี้ก็คือจะมี skill หลากหลายที่เสริมในด้านความแข็งแกร่งแล้วก็ damage ด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีตีใกล้ก็ต้องมีตีไกลนะครับจุดเด่นเขาก็คือการโจมตีระยะไกลนั่นแหละครับทำให้เขามีระยะห่างในการโจมตีที่มากนะครับผมและส่วนมากก็จะเป็นสาย dex ที่ยิงแรงและว่องไวนะครับผมค่าหลบหลีกที่สูงนะครับในตอน late game นะครับพูดแล้วก็คุ้มนะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากจะเดินไปตีมอนเพราะเราจะจัดการมอนได้แบบโดยไม่ต้องเดินนะครับผมต่อมา assassin นะครับผมอันนี้เราเล่นอยู่แล้วและถัดมาเป็นเวทครับผมตัวนี้ไปทางสติปัญญาหรือว่าค่าของการ INT นะครับผมไปได้ทั้ง damage แล้วก็ buff ครับมีทั้ง skill รักษาแล้วก็ลด damage นะครับผมอ่าตัวนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างมาให้ดูเลยแล้วกันนักลาสสองยืนยันใช้ได้มาเดินออกมาแล้วเย็ดเค ว่าว่าไงอ่ะเออก็ว่าไงอ่ะครับผมโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนะครับใครชื่นชอบสไตล์ไหนก็เลือกเล่นได้เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมขออนุญาตเล่นเป็น assassin หน่อยดีกว่าคือจุดเด่นมันคือการแบบ พี วี พี เว้ยเปิดหัวแดงฟันกันอ่ะเออนักเวทนุ่มๆมันไม่ใช่ทางเว้ยถือถ้าจะนุ่มทั้งที damage เราต้องรีดสุดบอกเลยนะครับผมว่าเปิดหัวแดงนะครับเปิดโลกการสังหารแบบไร้ขีดจำกัดนะครับโดยนะครับผมตัวเกมเนี่ยได้ทีมงานผู้สร้างนะครับเกม MMORPG ระดับตำนานนะครับผมอย่าง Lineage รับรองว่ามันแน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้ผมรอไม่ไหวแล้วใครจะยังไงก็ไม่รู้แล้วแต่ผมเนี่ยขอญาตก่อนเลยละกันมือสั่นอยากจะสุ่มจนใจจะขาดแล้วมาสุ่มกาชาอัญเชิญใบแปลงร่างไปครับอีกสิบใบเออทีเดียวหมดฟึ่มโอ้โหเขียวทั้งหมดห้านะครับผมซ้ำอีกหนึ่งทีรับทราบครับผมฟับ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 รอบนี้เป็นการเปิดย้อนสอนจากล่างขึ้นบนจึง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 เออมาไหมครับพี่น้องยังไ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 งโอ้โคือ rate มันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะเขียวเนี่ยแต่ว่ามากกว่าเขียวนี่ยังไม่เคยเจอโอเคครับผมนักธนูนะครับผมตอนนี้ได้ค่าฟื้นฟู เอ็ม พี Auto สองนะครับผมสีเขียวกับสีขาวก็รวมกันได้ด้วยนะครับมันอยู่ที่เผ่าแล้วก็อยู่ที่ combo เอช พี สูงสุดอีกหกสิบนะครับ damage เวทอีกสองโอ้พอดีเลยนะครับฟื้นฟู เอ็ม พี Auto อีกสองแล้วก็ทำให้ติด stun นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู auto โอ้โหร่างกายสองติด stun บวกอีกหนึ่ง damage ระยะไกลไม่ได้ใช้ damage เวทไม่ได้ใช้ damage ระยะใกล้อันนี้แหละของเราเลยโอ้โหถือว่าได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเปิดสลับกันดีกว่านะครับโอเคมาสุ่มใบสัตว์เลี้ยงกันต่อครับผมกดไปเลยนะครับเปิดทีเดียวสิบเอ็ดแผ่นเลยครับผมอย่าให้เขารู้ว่าเราเหลือเหลือโอ้โห มาสี่ตัวละคร rate ถือว่าห้าสิบ ห้าสิบสามอีกหนึ่งทียังไม่เคยเจอสีฟ้านะครับผมสีม่วงยังไม่ต้องหวังขอสีฟ้าก่อนโอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมว่าเราอาจจะต้องผสมแล้วล่ะต่อเนื่องไปอีกหนึ่งที มาไม่มามาไม่มามันอยู่ตรงนี้แหละนี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวละครนะครับตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับได้ค่าปัญญาสองอ่าถ้าเราสุ่มครบนะครับก็จะมี stat ถาวรให้กับเราเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม พี สูงสุดยี่สิบ เอช พี หกสิบ เอช พี หกสิบว่องไวสองนะครับ damage เวทกับ auto ฟื้นฟูนะครับผมร่างกายกับ เอช พี สูงสุดพลังป้องกันแม่นยำอัตรา critical เมื่อกี้ดีมากนะครับผม damage ระยะใกล้ระยะไกล โหอันนี้ combo เยอะมากโอ้ combo เยอะมากๆโห stat ขึ้นน่าจะขึ้นมาเยอะครับเดี๋ยวขอใบแปลงร่างหน่อยแล้วกันผมจะไปซัดไอตัวนั้นไงเออผมอยากขอแปลงร่างไปใส่มันซะหน่อยแล้วเวลาเราแปลงร่างเนี่ยเราจะกลายเป็นตัวนั้นๆเลยนะครับแต่ว่าเราก็ในทางกลับกันถ้าเราไม่ชอบตัวนั้นจริงๆเราก็สามารถที่จะซ่อนได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเออนี่นี่สมมติว่าแปลงเป็นแคระกดปั๊บอ่านี่เราซ่อนอยู่แล้วเราจะมองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้กดซ่อนอวตารไว้นี่เราจะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วหลังๆเนี่ยมันจะมีตัวเท่ๆเยอะมากนะครับผมอาทิเช่นนี่ เอส เอส อาร์ เห็นไหมคือเราแปลงเสร็จแม่งแบบมันดุ้งอ่ะเขาเรียกว่าเด็กมันดุ้งอะครับแต่เดี๋ยวเรามีโอกาสสุ่มสีฟ้าแน่นอนเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมขอเปิดให้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาผสมนะครับเดี๋ยวเราได้สุ่มสีฟ้าอย่างแน่นอนมันอะต้องสะดุ้งเออเอาคืนยังจำชื่อมันได้อยู่โลกมันเป็นโลกแห่งการ พี วี พี ไม่มีโลกสวยไปสิบเอ็ดอันยาวไว้ครับพี่น้องกดเออซ้ำหน่อยนะแต่รอบนี้มาเยอะกว่าทุกทีสอง สี่ หกอันนี้ถือว่าเกิน rate ไป ต่อเนื่องน่าจะต้องได้ผสมขึ้นสีฟ้าครับผมโอ้โหสีฟ้าไม่ออกเลยครับ ซ้ำอีกหนึ่งทีกด อ๋อ เกลือนิดนึงไปเหรอและกด โอเค เอ็ม พี สูงสุดสามสิบ damage ระยะใกล้สองสุดยอดมาก เอ็ม พี ว่องไว damage ระยะใกล้อีกสองไอตัวพวกกล้ามกล้ามแบบนี้ครับจะเพิ่ม damage ระยะใกล้นะครับผมอ่าแม่นยำ damage ระยะไกลเนี่ยใช่ไหมธนูธนูมันจะไปเพิ่มแบบ stat ของธนูไงแต่ถ้าเราเปิดได้พวกกล้ามกล้ามเยอะมันก็จะเพิ่ม stat ให้กับเราเยอะนะครับผมโอ้ได้มาเยอะมากใส่ต่อครับอีกสักห้าครั้งนะครับเดี๋ยวเราใส่ต่ออีกสักห้าครั้งเราไปสัตว์เลี้ยงอีกห้าครั้งครับผมซึมโอ้ ถือว่าดวงดียังไม่มีสีฟ้าเลยเฮ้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 ย ว้าว เฮ้ยเอาจ้าจ้าเอามาเฮ้ยหู แดง แดงโอ้โหได้แค่ฟ้าเฮ้ยเอาจะจัดเลย moment นี้โคตรสุดผมนี่มันราชาจริงกด โอ้โห ราชาจริงถ้าเป็นสีฟ้ามันใช้แบบนี้นะครับถือว่าสุดยอดนะอย่างนี้ถือว่าแจ่มนะครับบ้าสีอะไรอู้แดงแดงแดง แดง โอ้โห มาฟ้าสองแพ็คเดียวครับคือมันวัดกันที่แพ็คเดียวเลยเว้ยโอ้โหมาฟ้าสองเลยพลังบวกหนึ่งนี่ damage เสริมปีศาจพลังป้องกันสองโอ้โห my god มาว่ะมาว่ะมาว่ะความเร็วในการโจมตีหกสิบพลังป้องกันและความแม่นยำครับผมอันนี้ไปทางฟื้นฟูกับแม่นยำชี้เมื่อกี้ผมเห็นสีแดงนะผมนึกว่าจะได้แล้วนะครับเมื่อกี้เป็นตัวนี้มันมาแวบๆถ้าสีแดงมานี่คือกรี๊ดแตกเลยครับผมเฮ้ยเอาอีกดีกว่าเอาอีกดีกว่าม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 าดวงมันจะมาราชาก็คือราชาปะหวาเออผมขอสุ่มใบแปลงร่างให้หมดเลยนะผมกำลังคึกกับใบแปลงร่างสุดๆโอเคแบบนี้คือเรารู้กันเกลือเปิดเลย ซ้ำไปอีก ฟึบอ๋อฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อคือถ้าไม่เกลือมันจะมีแบบเออเราเปิดได้แล้วไงเราเปิดได้สองอันติดเลยนะเว้ยมาต่อเนื่องเฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมารัวๆว่ะมารัวๆว่ะเฮ้ยไปเปิดเกลือออกไปก่อนเออ กดอุ้ยฟ้าบวกแดงแดงวะเนี่ยแดง โอ้โห อันนี้น่าจะออฟนักธนูมาหนักๆเลยครับตัวนี้น่าจะเป็น buff เสริมระยะไกลนะถ้าผมเดานะแดง ดวงมันจะดีอะครับพี่น้องโอ้โห บวกแม่นยำขออนุญาตออกไปดูหน้าก่อนนะอ่าผมบอกแล้วไอ้ตัวเนี้ยตรงสายนักธนูเลยดูดิดูดิความเร็วในการโจมตี damage ระยะไกลแล้วก็ damage เวทอุ้ยนี่มันสายเวทนี่หว่าไกลบวกเวทแล้วก็ได้นี่มาอีกตัวนะครับความเร็วในการโจมตีบวก เอช พี เหมือนจะแทงออกแนวแทงไปหน่อยนะครับแต่ผมว่าตัวเนี้ยเด็ดตัวเนี้ยเด็ดค่อนข้างเด็ดเด็ดมากอะตัวเนี้ยเด็ดมากเด็ดมากกดใบแปลงร่างไปเลยบึ้มเย็ดเค อายากาสู้มาดีครับคือเราเป็น assassin ที่ยิงไกลใช่ป่ะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย สามเมงหนึ่งเท่ อ๋ออ้าว แสดงว่าแรกๆเราโคตรเกลือเลยว่ะหลังๆเราอย่างมาแดงไปลูกพ่อให้สมกับราชาตู้เลด อ่าซ้ำด้วยดิเรื่องของเรื่อง กดไปอีกหนึ่งทีจบกันมาหนึ่งอย่างนี้จบกันวัยรุ่น ซ้ำไปอีกหนึ่งที เฮ้ย อุ้ยหลังๆแม่งมารัวๆเลยว่ะครับผมไป แดงโชว์เข้าไปทีดี เฮ้ยว้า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 ย
แดงโชว์เข้าไปทีดี
ว้าวราชาราชา ราชาตู้เลดครับผมโอ้โหนี่น่าจะตรงสายด้วยเดี๋ยวมึงเดินกูไปเอาคืนเดี๋ยวกูไปเอาคืนมึงเลยโอ้ my god กันเวท สปิริตโอ้ยอย่างมาทุกคนคือเราได้การ์ดแดงมานะครับผมเป็นการ์ดแบบคลาสโหดถ้าถูกใจคือยืนยันไปเลยในเจ็ดชั่วโมงแต่ถ้าไม่ถูกใจนะคุณสามารถรีได้ถ้ามันไม่ตรงสายคุณนะนะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นใครก็ได้ที่อยู่ใน rate ในเวลาที่เหลืออยู่สามารถแทนเป็นการ์ดอื่นที่ระดับเดียวกันได้ก็คือร่างแดงเนี้ยคุณพอใจแล้วหรือยังนะครับร่างแดงนี้นะครับคือความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่ damage ระยะไกล critical สามเปอร์เซ็นต์ เอช พี เนี่ยถ้าไม่พอใจเนี่ยสามารถหาตัวตีใกล้ที่เป็นแบบแนว assassin ได้นะเว้ยอันนี้เนี่ย damage ระยะใกล้เห็นปะเฮ้ยเราลองปะเราลองปะอีกพันสองร้อยนะครับจำนวนที่สุ่มเหลือห้าครั้งยังไงระยะไกลเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอานะใช้เบสพันสองนะจะรีให้ตรงสายไปเอานะเปิด โอ้ my god แวมไพร์สิ้นหวังเจ็ดเคผมบอกแล้วว่ามันต้องแตกแดงมันต้องแตกเว้ยเพราะผมมาสุดสายกาชาแล้วคนเก่งอ่ะมีเยอะเว้ยแต่คนดวงดีอ่ะต้องคนนี้เท่านั้นเว้ยนี่แวมไพร์สิ้นหวังโอ้โหระยะไกลอะเด้ มันเป็นการโจมตีระยะไกลอีกแล้วความเร็วในการเคลื่อนที่พลังป้องกันแม่นยำอัตรา critical ไม่ตรงสายอ่ะแต่เพชรหมดพอดีผมมีโอกาสรีอีกสี่ครั้งครับผมแต่ว่าผมต้องเติมเพิ่มนะครับผมก็ไว้คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยถึงนะผมจะเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะเปิดเจ้าตัวแดงเนี่ยผมขอเถอะมันมีหลายตัวเลยครับที่เป็นตัวโจมตีระยะใกล้แต่เราดันไปเปิดติดตัวโจมตีระยะไกลมานะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยบวก damage เสริมความเร็วในการเคลื่อนที่ป้องกันเวทบวกอัตรา critical เป็นตัวตีใกล้เนี่ยโอ้โหถ้าแบบเนี้ยคือเรามีโอกาสสุ่มอีกสี่ครั้งเว้ยแต่ตอนนี้มันได้ระยะไกลมาสองตัวเลยถ้าเรารับมานะมันก็ใช้ไม่สุดอยู่ดีนะครับผมแต่มันได้เครียดในตัวนั้นอย่างแน่นอนนะมันได้เครียดในตัวนั้นอย่างแน่นอนแต่ว่าเอออดทนหน่อยแล้วกันเว้ยอดทนหน่อยแล้วแปลงร่างแดงด้วยหาโคตรยากผมย้ำไว้แค่นี้หาโคตรยากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอผสมอีกนิดนึงนะเผื่อเราจะได้นะโอเคไปผสมสีฟ้าเย็ดเป็ดมาอย่างเยอะกด อุ้ยโอ้โหได้ฟ้ามาทั้งหมดสี่นะครับสี่ตัวละครเลยที่เหลือเป็นเขียวครับผมเฮ้ยเผื่อๆผมว่าขึ้นแดงได้อีกหนึ่งทีเนี่ยปลดล็อกโคตรเยอะเลยผมบอกแค่นี้ว่าปลดล็อกโคตรเยอะเลยซ้ำอีกหนึ่งเออคือไฮไลท์มันคือการที่เราแบบสามารถที่จะเอาเศษชิ้นส่วนแม่งมาอัพได้อะดูโอ้โหฟ้ามาอีกสามแต่ว่าซ้ำหนึ่งนะซ้ำอีกหนึ่งไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์เขียวให้หมดก่อนนะไป อ๋อไม่ขึ้นเลยแม้แต่อันเดียวซ้ำอีกหนึ่งทีโอเค ตัวซ้ำเราจะได้สุ่มการ์ดสีส้มหนึ่งครั้งนะอวยพรผมด้วยขอให้ได้ขอให้โดน ขออนุญาตเถอะมามันต้องมีโอกาสเอ้ยไป อ่า เอียอดแดกครับผมสองตัวที่ damage ระยะใกล้นะครับบวกความเร็วในการโจมตีห้าสิบอันนี้บวกเลือดผมว่าตัวนี้น่าจะจ้าบกว่าเอานี่แหละเอาตัวนี้แหละแปลงร่างเหยียดเคมาว่ะอุ้ยเท่นะเนี่ยเท่นะเดี๋ยวเจอกูขอกลับไปเอาไอไอไอกูขอกลับไปคืนก่อนไปคืนทุนในตัวนั้นก่อนเดี๋ยวขอดูขอเช็คชื่อก่อนนะมันยังอยู่หรือเปล่าเช็คชื่อแป๊บโอ้โห damage มาอย่างลั่น damage อย่างลั่นเป็นตาย อ่าเมบีอาจจะเหรอมึงอาจจะเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูมาแล้วไอเมบีอ๋อไอเมบียังอยู่หรือเปล่าไอเมบียังอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเห็นไอเมบีป่าวะกำลังมันตับมันเลยวะโอ้โหไอเมบีน่าจะไม่อยู่แล้วครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำ quest ไปก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวผมผสมสีขาวขึ้นไปด้วยเลยดีกว่า ได้อีกหนึ่งครั้งครับสำหรับการสุ่มสีแดง ท้ายสุดสุดท้ายขออนุญาตเถอะว่ะ ไป ยังไงอุ้ยได้เปล่าได้เออไม่เป็นไรตัวไม่ซ้ำแม่นยำบวกสองก็ยังดีโอเคยังมีสัตว์เลี้ยงอีกนะครับที่เรายังไม่ได้ทำการออฟนะครับผมโอ้เรามีสัตว์เลี้ยงฟ้าตัวหนึ่งด้วยนี่อัญเชิญหมาสามหัวนี่นะครับเราอัญเชิญสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะครับเราก็ไว้ในช่องทางลัดเลยนะครับเอาไว้ช่วยในการโจมตีนะครับผมโอเคนะครับสัตว์เลี้ยงเราเปิดน้อยไปหน่อยนะครับก็น่าจะไม่ค่อยมีตัวซ้ำเท่าไหร่ขออนุญาตนะผมขออนุญาตไปใส่ใครสักคนหนึ่งไหนๆเราก็เกใจเกเรแล้วไหนๆใจเราก็เกเรแล้วขอสักนิดนึงแล้วกันไอ้ตัวนี้แทงน่าจะถึกไปหน่อยอ้าวเราเจอแล้ว assassin ไอ้หนุ่มคนไทยด้วย ขออนุญาต คนไทยด้วยไอ้พ่อหนุ่มไอ้พ่อหนุ่มคนไทยมานี่หน่อยขอใส่หน่อยเลยละกันใส่หน่อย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  ขอใส่หน่อยแบ็คคิงแบ็คคิงเหรอแบ็คคิงเหรอแบ็คคิงเหรอเกตมาหมาใส่หลังใส่งัดหลัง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  เออเออไม่อยู่จอเหรอไม่อยู่จอไอ้หนุ่มไม่อยู่จอเฮ้ยปั๊มเลือดแล้วปั๊มเลือดแล้วไม่อยู่จอวิ่งโคตรเร็วเลยไม่อยู่จอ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 ใส่ใส่จริงๆเราสามารถ up skill ได้นะครับคือเราเนี่ยเฮ้ยมันใส่ผมคืนแล้วว่ะมันใส่ผมคืนมันใส่ผมคืนแล้วมันใส่ผมคืนอุ้ยทำไม damage โอ้แต่เลือดเราก็เด้งอยู่นะปั๊มเลือดมาใส่ใส่กูเหรอมึงใส่กูเหรอมึงใส่กูเหรอเพื่อนขี้โอ้โหโคตรแรงสะใจจัดนะครับผมผมจะบอกนะครับเราสามารถที่จะซื้อ skill ตัวละครได้จากในเมืองเลยนะครับหรือ drop ออกก็ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เลเวลยังไม่เยอะมากกูใส่ใส่เปล่าไปก่อนใส่เปล่าไปก่อนเลยแล้วกัน มาดิครับนวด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 อุ้ยขี้ ผมว่าเล่นแอดแล้วเล่นสายขี้อ่ะได้แรงเว้ยได้ใจเว้ยเพราะเวลามันขี้ทีนึงมันก็แล้วผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยคือสำหรับคนที่ชอบอ่ะจุดเด่นเลยผมแม่งโคตรชอบเลยนะครับในการที่แบบเราสามารถฟรี พี เค ได้เนี่ยเป็นอะไรที่แม่งดีมากๆเลยแล้ว rate การเปิดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะถ้าถามผมผมเปิดได้แดงนี่คือผมว่าจัดจ้านอยู่นะในช่วงนี้นะครับถือว่าจัดจ้านมากนะครับผมและระบบการฟาร์มอะไรเงี้ยมันรวดเร็วทันใจดีเพราะเรามี warp ช่วยมีอะไรช่วยนะครับผม กู buff buff ก่อนเลยแล้วกันไม่ตายสักทีเหรอ buff damage ด้วยมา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 มันจะแตกมันวิ่งหนีไปแล้วครับพี่น้องพอผม buff damage คือตอนแรกผมไม่อยากเปลืองไงผมจะเก็บไว้ฟาร์มไงพอแม่งเอ้ย warp หนีเลยเด็กคนนี้ลูกเล่นมันเยอะเออลูกเล่นเยอะที่นี่มันเข้าใจปะที่นี่มันอยู่ยากเนาะเออถ้าไม่แข็งแกร่งพอก็หนีไปพี่จะฟาร์มอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเราสามารถที่จะซื้อตำรา skill ได้จากที่นี่เลยนะครับก็คือหลายอย่างเลยครับตัวละครเราจะพัฒนาไปได้อีกเยอะเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับและชอบแบบผมนะครับสำหรับแนว พี วี พี นะครับผมแบบอาหารแบบไร้ขีดจำกัดเลยไม่มีเงื่อนไขได้ทุกที่ทุกเวลาเราซัดได้หมดตลอดเลยนะครับผมแนวแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับนะครับผม Kingdom The Blood Pledge นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้านะครับผมถ้าว่าผลตอบรับดีเดี๋ยวเรามาสุ่มแปลงร่างสีแดงกันต่อเลยนะครับผมอ่าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกัน